สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่ม และก็บุคลากรทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้การบริหารจัดการความรู้ค่ะ เป้าหมายความสำเร็จในการประชุมวันนี้เพื่อสร้างความเข้าใจการนำองค์ความรู้มาพัฒนาตนเอง พัฒนางานและพัฒนาองค์การ โดยใช้แผนการจัดการความรู้ค่ะ เพื่อให้บุคลากรทุกกลุ่มสามารถใช้เว็บไซต์ศูนย์พัฒนาวิชาการและบริหารจัดการความรู้ เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานค่ะ เนื้อหาการประชุม รายงานผลการดำเนินงาน KM ปี 62 การปรับวิธีการดำเนินงาน KM ปี 63 การนำแผนการจัดการความรู้สู่การปฏิบัติ การใช้เว็บไซต์ศูนย์พัฒนาวิชาการและบริหารจัดการความรู้ค่ะ และกิจกรรมฝึกปฏิบัติค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานวันนี้นะคะ เป็นการสร้างการรับรู้ การนำองค์ความรู้มาพัฒนาตนเอง พัฒนางานและพัฒนาองค์การ ด้วยแผนการจัดการความรู้ค่ะ ฝึกปฏิบัติการใช้เว็บไซต์ศูนย์พัฒนาวิชาการบริหารจัดการความรู้ เขียนแผนวิธีปฏิบัติที่ดีของแต่ละกลุ่มงานที่สอดคล้องกับมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษา การนำแผนการจัดการความรู้สู่การปฏิบัติของแต่ละกลุ่มค่ะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงานระดับบุคคลระดับกลุ่ม เผยแพร่ผลงานบนเว็บไซต์ KM ค่ะ การวัดประเมินผลนะคะ เป็นการประเมินรายบุคคลนะคะ วัดด้านความรู้ความเข้าใจก่อนและหลังประชุม วัดผลการปฏิบัติงาน การเขียนแผน การจัดการความรู้สู่การปฏิบัติ การเขียนรายงานวิธีปฏิบัติที่ดี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้บนเว็บไซต์ KM ค่ะสำหรับการขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จในปีนี้นะคะ ทางเขตพื้นที่ได้จัดทำคำสั่งบริหารจัดการความรู้ในองค์กร ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และก็จัดทำปฏิทิน PLC ของเขตพื้นที่ค่ะ ซึ่งคณะกรรมการบริหารการจัดการความรู้นะคะ มีหน้าที่ 1. ประเมินการจัดการความรู้ของเขตพื้นที่ 2. จัดทำแผนการจัดการความรู้ของกลุ่มงานโดยใช้กระบวนการ PLC สู่การพัฒนาตนเอง พัฒนางานและพัฒนาวิชาชีพค่ะนำแผนการจัดการความรู้สู่การปฏิบัติจริง จัดทำปฏิทิน PLC ของกลุ่มค่ะ สะท้อนผลการปฏิบัติงานตามกระบวนการ PLC ค่ะ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เผยแพร่ผลงานด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น Face to Face ระหว่างบุคคล ระหว่างกลุ่มงาน และก็บนเว็บไซต์ KM ค่ะ สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานของกลุ่มและยกย่องเชิดชูเกียรติค่ะ สำหรับผลการดำเนินงาน KM ปี 62 นะคะ ผลการประเมินการจัดการความรู้ 5 หมวด พบว่าหมวดที่ 1 กระบวนการจัดการความรู้อยู่ในระดับปานกลาง หมวดที่ 2 ภาวะผู้นำอยู่ในระดับดี หมวดที่ 3 วัฒนธรรมในการจัดการความรู้อยู่ในระดับดี หมวดที่ 4 เทคโนโลยีการจัดการความรู้อยู่ในระดับดีมากค่ะ หมวดที่ 5 การวัด ผลการจัดการความรู้อยู่ในระดับดีมากค่ะ สำหรับปีงบประมาณ 2562 นะคะ หมวดที่นำมาพัฒนาได้แก่หมวดที่ 1 กระบวนการจัดการความรู้ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการความรู้ในองค์กรค่ะ ผลการประเมินการใช้เว็บไซต์ผู้เข้าร่วมประชุม 44 คนสมัครสมาชิกได้ 26 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 59.09 ของผู้เข้าร่วมประชุมในปี 62 นะคะ การเขียนผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี 8 กลุ่มจำนวน 26 เรื่องประกอบไปด้วย กลุ่มอำนวยการ 2 เรื่องค่ะ กลุ่มบริหารงานบุคคล 3 เรื่องค่ะ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2 เรื่องค่ะ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 5 เรื่องค่ะ กลุ่มนโยบายและแผน 5 เรื่องค่ะ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 3 เรื่องค่ะ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 3 เรื่องค่ะ และหน่วยตรวจสอบภายใน 2 เรื่องค่ะ สำหรับปีงบประมาณ 2563 ได้นำผลสะท้อนการปฏิบัติงานในปี 62 มาปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานนะคะ ปีนี้เราจะปรับวิธีการดำเนินงานโดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ เช่น การจะทำเอกสารออนไลน์ การประเมินออนไลน์ และการประชุมออนไลน์ค่ะ และปีนี้เรานำมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษามากำหนดเป็นขอบเขตของ KM ค่ะ ในการประเมินตนเองการจัดการความรู้ปี 63 นะคะ มีผู้ จำนวนบุคลากร 58 คนประเมิน 32 คนคิดเป็นร้อยละ 55.17 ค่ะ ผลการประเมิน 5 หมวดพบว่า หมวดที่ 1 กระบวนการจัดการความรู้หมวดที่ 2 ภาวะผู้นำหมวดที่ 3 วัฒนธรรมในการจัดการความรู้ หมวดที่ 4 เทคโนโลยีการจัดการความรู้หมวดที่ 5 การวัดผลการจัดการความรู้ทั้ง 5 หมวดอยู่ในระดับดีทั้ง 5 หมวดค่ะ ในแต่ละหมวดนะคะ จริงๆแล้วเราต้อง มีการสรุปผลสิ่งที่มีอยู่นะคะแต่ในเนื่องจากว่าเราเป็นการประเมินออนไลน์นะคะ จึงไม่ได้เขียนในสิ่งที่มีอยู่นะคะซึ่งก็จะสะท้อน ในระหว่างที่เราปฏิบัติงานต่อไปนะคะในแต่ละหมวดนะคะ ซึ่งในหมวดที่ 1 ก็มีอยู่ประเด็นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ประเด็นที่ 4 ที่ 5 มี 5 ประเด็นนะคะ ก็ค่าเฉลี่ย 4.15 ได้ระดับดีนะคะ หมวดที่ 2 ก็ ภาวะผู้นำมี 2.1 2.2 2.3 2.4 นะคะ 4 ประเด็นนะคะ ค่าเฉลี่ย 4.23 ระดับดีค่ะ หมวดที่ 3 วัฒนธรรมในการจัดการความรู้นะคะ ประเด็น 3.1 3.2 3.3 3.4 3.5 5 ประเด็นค่ะ ค่าเฉลี่ย 4.25 ได้ระดับดีค่ะ หมวดที่ 4 เทคโนโลยีในการจัดการความรู้นะคะ ประเด็น 4.1 4.2 4.3 4.4 4.5 และ 4.6 ค่ะ ค่าเฉลี่ย 4.21 ค่ะ ได้ระดับดีค่ะ หมวดที่ 5 การวัดผลการจัดการความรู้ ประเด็น 5.1 5.2 5.3 5.4 4 ประเด็นนะคะ ค่าเฉลี่ย 4.20 ได้ระดับดีนะคะ ภาพรวม 5 หมวดของการจัดการความรู้ของเขต ค่าเฉลี่ย 4.21 ได้ระดับดีค่ะ ในกิจกรรมที่ 2 คือการนำแผนการจัดการความรู้สู่การปฏิบัติตามมาตรฐานเขตพื้นที่ค่ะ ซึ่งปีนี้เราจะเน้นการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่ม ก็คือจะให้กลุ่มทุกกลุ่มนั้นจัดทำแผนการจัดการความรู้ของกลุ่มค่ะ กิจกรรมที่ 3 เน้นการเข้าถึงความรู้ผ่านเว็บไซต์ KM ทุกกลุ่มจะต้องมีผลงานเผยแพร่ความรู้ค่ะ กิจกรรมที่ 4 เน้นให้บุคลากรพัฒนาตนเองโดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาค่ะ ทำไมต้องทำ KM นะคะ เป็นคำตอบของในระดับสากลนะคะ การทำ KM นั้นหรือการบริหารจัดการความรู้นั้นเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีในโลกโลกาภิวัตน์ค่ะ KM เป็นหลักการและจุดมุ่งหมายของการปฏิรูปการศึกษาค่ะ KM เป็นการจัดการความรู้องค์กรที่สูญเสียความรู้ไปกับบุคลากรอย่างเช่น บุคลากรที่ย้ายที่เสียชีวิตที่ลาออกนะคะ ที่เกษียณอายุตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่จัดการความรู้นะคะ ความรู้เหล่านี้ก็จะหายไปกับบุคคลที่ออกไปจากองค์กรค่ะ จึงต้องมีการจัดการความรู้ค่ะ KM เป็นการพัฒนาคนพัฒนางานและพัฒนาองค์กรค่ะ KM เป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ และที่สำคัญนะคะ KM เป็นมาตรการพัฒนาประสิทธิภาพระบบราชการค่ะ หรือเรียกว่ากพร.นั่นเองนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรามีปัญหาเหล่านี้หรือไม่นะคะ ลองวิเคราะห์ดูนะคะ เมื่อมีบุคคลเกษียณอายุหรือลาออกมักมีผลกระทบกับงานไหมนะคะ ใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลที่ต้องการ ซึ่งส่วนใหญ่หาไม่พบ หรือถ้าหาพบก็ไม่ทันสมัยไม่สมบูรณ์ มีข้อมูลสารสนเทศท่วมท้นแต่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงจัง องค์กรยังไม่สามารถทำการจัดการความรู้ได้เนียนไปกับเนื้องาน จึงถูกมองว่าเป็นการเพิ่มงาน องค์กรยังมีวัฒนธรรมแบบไม่เปิดโอกาสให้บุคลากรได้ร่วมคิด และแสดงความคิดเห็นหรือยังไม่ยอมรับการเหตุผลของความคิดของผู้อื่นนะคะ อันนี้เป็นปัญหาหรือไม่เราก็จะได้นำมาวิเคราะห์ในการจัดทำ KM ของแต่ละประเด็นนะคะ เป้าหมายการจัดการความรู้ องค์กรเมื่อเราจัดการความรู้นะคะองค์กรก็จะบรรลุเป้าหมายการทำงานมีประสิทธิภาพประสิทธิผลบรรลุเป้าหมายคนคิดเป็นทำเป็นเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการจัดการความรู้คนและองค์กรจะเก่งขึ้นค่ะนี่คือเป้าหมายที่เราทำไมเราต้องจัดการความรู้นะคะ ในการจัดการความรู้ ในองค์กรนะคะมีกระบวนการอยู่ด้วยกัน4กระบวนการนะคะก็คือกระบวนการสำรวจความรู้กระบวนการรวบรวมพัฒนากระบวนการจัดเก็บสังเคราะห์และกระบวนถ่ายทอดความรู้นะคะซึ่งการจัดการความรู้ในองค์กรนั้นแบ่งออกเป็น7ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่1การบ่งชี้ความรู้ก็จะไปสอดคล้องกับกระบวนการสำรวจนะคะขั้นที่2การสร้างและแสวงหาความรู้จะไปสอดคล้องกับขั้นของการรวบรวมพัฒนาค่ะ ขั้นที่3การจัดการความรู้ให้เป็นระบบและการ ประมวลความรู้กลั่นกรองความรู้ก็จะไปเป็นกระบวนการจัดเก็บและสังเคราะห์ค่ะ การเข้าถึงความรู้ขั้นที่5ขั้นที่6การแบ่งปันความรู้ขั้นที่7การเรียนรู้นะคะก็จะอยู่ในกระบวนการถ่ายทอดความรู้ค่ะซึ่งจะฉายภาพให้เห็นภาพเต็มนะคะเป็นกระบวนการจัดการความรู้7ขั้นตอนนะคะ ในขั้นตอนที่1การบ่งชี้ความรู้นะคะ เราต้องมีความรู้เรื่องอะไรนะคะเรามีความรู้นั้นหรือยังนะคะเป็นตัวบ่งชี้ความรู้ว่าองค์กรของเราจะต้องบ่งชี้ความรู้อะไรนะคะขั้นที่2การสร้างและแสวงหาความรู้นะคะก็หมายความว่า เราจะสร้างและแสวงหาความรู้กับใครรูปแบบไหนนะคะการจัดการความรู้ให้เป็นระบบหมายความว่าเราจะแบ่งประเภทความรู้อย่างไรนะคะ4การประมวลและกลั่นกรองความรู้นะคะเราจะทำให้เข้าใจง่ายและสมบูรณ์ได้อย่างไรนะคะจึงต้องมีการกลั่นกรองความรู้นะคะการเข้าถึงความรู้เราจะนำความรู้มาใช้งานได้ง่ายหรือไม่นะคะก็คืออยู่ที่การเข้าถึงความรู้นะคะการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้เรามีการแบ่งปันความรู้กันหรือไม่นะคะการเรียนรู้นะคะ ความรู้นั้นทำให้เกิดประโยชน์กับองค์กรหรือไม่หรือทำให้องค์กรนั้นดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะเป็นขั้นของการเรียนรู้นะคะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับโมเดลประทูของสคส.นะคะก็แบ่งการจัดการความรู้ออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนหัวก็คือ knowledge vision นะคะก็คือวิสัยทัศน์องค์กรนะคะในวิสัยทัศน์องค์กรนั้นขึ้นอยู่กับบริบทขององค์กรอย่างเช่นองค์กรที่ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะจัดการความรู้ในวิสัยทัศน์ก็จะเน้นไปเรื่องของเทคนิคการสอนนะคะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์องค์กรที่จะรวบรวมวิธีปฏิบัติที่ดีตรงนี้นะคะให้เกิด การเรียนรู้นะคะ เป็นเป้าหมายขององค์กรนะคะ ส่วนตัวปลานะคะ knowledge sharing นั้นก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดเก็บการบันทึก ซึ่งกระบวนการ knowledge sharing นี้เป็นกระบวนการที่ทำได้ยากนะคะ ในการที่จะดึงเอา tacit knowledge ของคนมาทำเป็น explicit knowledge นะคะ เขียนเป็นความรู้นะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน share and learn นะคะ เป็นเรื่องของ knowledge sharing นะคะ ในส่วนของตัวปลา และส่วนของหางปลาก็จะ เป็น knowledge access นะก็คือคลังความรู้นะคะ คลังความรู้นี้ก็ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราสกัดความรู้มาเป็น คลังความรู้เป็นเทคนิคเป็นวิธีปฏิบัติที่ดีที่เราจะต้องได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ถ้าเปรียบกับเขตพื้นที่ของเราในส่วน knowledge access เนี่ยก็คือเรื่องของศูนย์พัฒนาวิชาการของเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นในส่วนในการบริหารจัดการความรู้ของเขตพื้นที่การศึกษานั้น ได้นำกระบวนการบริหารการเปลี่ยนแปลงมาเป็นกระบวนการในการเขียนแผนการจัดการความรู้ในการบริหารจัดการความรู้ของเขตพื้นที่นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 6 กระบวนการนะคะ กระบวนการที่ 1 เป็นการเตรียมการและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กระบวนการที่ 2 การสื่อสาร กระบวนการที่ 3 กระบวนการและเครื่องมือ กระบวนการที่ 4 การเรียนรู้ กระบวนการที่ 5 ก็คือการวัดผล กระบวนการที่ 6 การยกย่องชมเชยและให้รางวัลนะคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายในการบริหารจัดการความรู้ของเขตพื้นที่ ซึ่งเราก็นำมา ใช้ในการจัดทำแผนการจัดการความรู้ ซึ่งมาจำแนกความรู้ที่จำเป็นโดยในปีนี้เรานำขอบเขตของ มาตรฐานของเขตพื้นที่มาจัดทำแผนการจัดการความรู้นะคะ ก็จะขอนำตัวอย่างขอนำเสนอตัวอย่างนะคะในที่นี้ในเรื่องของการประชุมในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอตัวอย่างในมาตรฐานที่ 1 ที่เรานำมาทำแผนการจัดการความรู้ของเขตนะคะ มาตรฐานที่ 1 การบริหารจัดการความรู้สู่ความเป็นเลิศ เรานำตัวบ่งชี้ที่ 2 มาทำแผนนะคะ ก็คือการพัฒนา องค์การสู่การเรียนรู้นำประเด็นพิจารณาที่ 2 มา เป็นประเด็นในการจัดการความรู้ก็คือการส่งเสริมให้ เกิดการจัดการความรู้ในองค์กร แล้วก็เกิดการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในองค์กร องค์กรนำความรู้มาพัฒนางาน โดยใช้กระบวนการวิจัยนะคะ สำหรับเป้าหมายและตัวบ่งชี้ ของแผนการจัดการความรู้ก็คือ มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ มีนวัตกรรม จากการนำความรู้มาพัฒนางานนะคะ ซึ่งองค์ความรู้ที่จำเป็นก็คือวิธีปฏิบัติที่ดีของกลุ่มหรือของบุคคลนั่นเองนะคะ เมื่อเราจำแนกองค์ความรู้ได้แล้วนะคะ เราก็เข้ามาสู่การจัดทำแผนการจัดการความรู้แล้วมาสรุปได้ดังนี้นะคะ ในแผนการจัดการความรู้สิ่งที่เราจะเขียนคือมาตรฐานตัวที่1นะคะ มาตรฐานที่1ก็คือการบริหารจัดการความรู้ที่เป็นเลิศ องค์ความรู้ที่จำเป็นก็คือวิธีปฏิบัติที่ดีของกลุ่มหรือของบุคคล ตามงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ตามกลุ่มงาน เหตุผลที่เลือกองค์ความรู้นี้มาเป็น KM ก็คือสอดคล้องกับประเด็นพิจารณาที่2นะคะ ก็คือการส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ในองค์กร การส่งเสริมให้มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ แล้วก็การส่งเสริมให้บุคลากรนำองค์ความรู้มาพัฒนางานนะคะ สำหรับตัวบ่งชี้ในมาตรฐานเขตนั้น และเป้าหมายที่เลือกมาใช้ในการทำ KM ก็คือการพัฒนาองค์กรสู่การเรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็คือตัวแผนนะคะ เมื่อเราจำแนกองค์ความรู้ได้แล้วนะ เราก็จะมาเข้าสู่แผนในการเขียนแผน ซึ่งการเขียนแผนการจัดการความรู้ที่บอกในเบื้องต้นแล้วก็คือมี 7 ประเด็นนั้นนะคะ แต่ในการทำแผนเรานี่เราเพิ่มขึ้นมาอีก1ข้อก็คือการยกย่องเชิดชูเกียรติและการให้รางวัลนำมาจาก ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงในการบริหารจัดการความรู้นะคะ ซึ่งมีอยู่ 6 กระบวนการ เรานำกระบวนการที่ 6 มาเป็นขั้นที่ 8 ของแผนการจัดการความรู้ของเรานะคะ ในแผนการจัดการความรู้ของเขตพื้นที่นั้นนะคะ เป้าหมายที่เรานำมาในแผนการจัดการความรู้นั้น คือตัวบ่งชี้ที่2นะคะ การพัฒนาองค์การสู่การเรียนรู้หน่วยวัดก็คือ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของแต่ละกลุ่ม แล้วก็นวัตกรรมที่นำองค์ความรู้มาพัฒนางานของแต่ละกลุ่มนะคะ ซึ่งอาจจะเขียนออกมาเป็นวิธีปฏิบัติที่ดีหรือรูปแบบของ แนวปฏิบัติในการปฏิบัติงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมทั้งหมด 8 กิจกรรมนะคะ ซึ่งตัวอย่างอยู่ในเอกสารนะคะ มีแบบฟอร์มให้ได้ฝึกปฏิบัตินะคะ สำหรับกิจกรรมการฝึกปฏิบัติในวันนี้เราทำคำสั่งตามคำสั่ง KM ของเขตพื้นที่นะคะ ซึ่งในกลุ่มที่ 1 ท่านรองวรายุทธชาเรืองเดชนะคะ จะเป็น CKO ของกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 2 ท่านรองอาทิตย์เจริญชัยชนะค่ะ กลุ่มที่ 3 ท่านรองนพดลนพเคราะห์ค่ะ ก็จะมีชื่อกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้เข้าลงทะเบียนเข้ากลุ่มนะคะ ก่อนที่จะฝึกปฏิบัติจะขอแนะนำศูนย์พัฒนาวิชาการและบริหารจัดการความรู้ของเขตนะคะ ให้คณะผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นหน้าตานะคะ ซึ่งศูนย์พัฒนาวิชาการ บริหารจัดการความรู้ของเขตพื้นที่นะ เกิดขึ้นมาพร้อมกับโมเดลสพม 21 โมเดลนะคะ เราพัฒนามา เพื่อที่จะเป็น เว็บไซต์ในการจัดเก็บความรู้และก็เผยแพร่ความรู้นะคะ ซึ่งก็มีวิสัยทัศน์ในวิสัยทัศน์ศูนย์พัฒนาวิชาการของเรานะคะ การพัฒนาการจัดการความรู้เป็นนกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ศูนย์พัฒนาวิชาการและบริหารจัดการความรู้ของเขตพื้นที่ก็จะมีพันธกิจมีเป้าหมายมีประเด็นยุทธศาสตร์นะคะ นอกจากนั้นก็จะมี คณะกรรมการกตปนนะซึ่งเป็นบอร์ดวิชาการนะคะ แล้วก็ ทำเนียบของกลุ่ม นิเทศนะคะ ตรงนี้จะมีความแตกต่างนะคะ คือในกลุ่มนิเทศนี้นะพอคลิกเข้าไปในกลุ่มนะคะ ในแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะเห็นว่าในแต่ละคนนั้นมีงานอะไรนะคะมีคู่มือการปฏิบัติงานที่ใช้เป็นแนวปฏิบัติ มีรูปแบบการปฏิบัติงานยังไงนะคะ และในศูนย์นี้เราก็ยังมีเว็บไซต์ นิเทศออนไลน์นะคะ เพื่อให้ครูได้ เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ซึ่งในปีนี้เราจะ นำเว็บไซต์ นิเทศออนไลน์นี้มา ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษานั้นนะคะ งานแรกที่เราลงในตรงนี้นะคะ ในปีนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ที่ให้คุณครูได้จัดทำออนไลน์นะคะ ค่ะก็มาที่ในเรื่องของการ กิจกรรมที่1นะคะ เป็นเรื่องของการสมัครสมาชิก KM นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ เมื่อสมัครแล้วก็จะ ฝึกปฏิบัติในการที่จะ เสนอนำผลงานขึ้นเว็บไซต์นะคะ ในการเผยแพร่ผลงานนะคะ ส่วนกิจกรรมที่2นะคะ ก็คือการเขียนกระบวนการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศที่สอดคล้องกับ การประเมินเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ซึ่งแบบฟอร์มนั้นก็ใช้แบบฟอร์มของสปท.นะคะ เพื่อให้การดำเนินการครั้งนี้มีการบูรณาการสามารถรายงานผลได้ตรงเวลานะคะ แล้วก็แบบฟอร์มประเด็นพิจารณาที่เราจะต้องส่งนะคะ ก็ให้เขียนนะคะ ในกิจกรรมที่3นะคะก็คือการนำแผนการจัดการความรู้สู่การปฏิบัตินะคะ ก็อย่างที่นำเรียนมาเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็จะมีการจำแนกองค์ความรู้ แล้วก็มาเขียนขั้นตอนนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างในการเขียนนะคะ แผนการจัดการความรู้นะคะ สำหรับ การประชุมในวันนี้นะคะ ขอให้คณะผู้เข้าร่วมประชุมได้จัดทำแบบทดสอบก่อนและหลังการประชุม แล้วก็อัปโหลดงานเข้าไปนะคะ การในการอัปโหลดงานก็คืองานที่ทำในวันนี้นะคะ ส่วนงานฉบับสมบูรณ์ก็ให้ส่งภายหลังนะคะ ท่านก็จะเมื่อผ่าน 80% ท่านก็จะได้เกียรติบัตรนะคะสำหรับบุคลากรที่ปฏิบัติงานในช่วงของ Work from Home นะคะ ก็สามารถดำเนินการได้ตาม คู่มือ เล่มเอกสารนะคะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองและผอ.กลุ่มทุกท่านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมฝึกปฏิบัติค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ